อุปกรณ์ตัวต่อไป เบรดบอร์ด ไดโอด เอาไดโอดนะ แล้วก็ แอล อี ดี แอล อี ดี มาวาง ไดโอด หมุนซะก่อน ไดโอดคืออุปกรณ์ที่ นำไฟฟ้าได้ด้านเดียว อลองดูว่ามันนำไฟฟ้าด้านเดียวยังไง เอาไฟแบตเตอรี่เก้าโวลต์มา เอาสวิตช์มา เอาสวิตช์มาต่อแล้วก็เอาไฟบวกเข้า ไฟบวกมาเข้านี่ ไฟบวกสีแดง แล้วก็ ไฟบวกสี แดง ไฟบวกสีแดง แล้วก็ไฟบวกสี แดง ทิศทางกระแสไฟ เอาตัวต้านทานมาหนึ่งตัว หมุนซะก่อน หมุนซะก่อนแล้วก็เอามาต่อ เอามาต่อลงกราว กราวคือไฟลบ ไฟลบสีดำ ไฟลบสีดำ อ่าทิศทางไฟจะเป็นอย่างนี้ ไฟบวกวิ่งออกจากขั้วบวกของแบตเตอรี่ ของแบตเตอรี่เก้าโวลต์วิ่งออกมาวิ่งมามาเข้าเส้นนี้ เส้นนี้ต่อกันตลอดตลอดแนวนะ งั้นไฟก็จะวิ่งมาตามนี้มาเข้าขานี้ ขานี้ก็จะต่อในแนวนี้แนวตั้ง แล้วสวิตช์เราเลื่อนมาฝั่งนี้ นั่นคือ เอ่อเขาเรียกว่า normal close คือมันติดกัน มันปิดวงจรมันปิดตรงนี้ นั่นคือกระแสไฟวิ่งตามสวิตช์ มาเข้าที่ขาแนวตั้งแนวนี้ แล้วก็วิ่งออกตามเส้นสีแดง อันนี้ มาเข้าขั้ว anode ไอตัวไดโอดนี่มีอยู่สองขั้วคือขั้ว anode กับขั้วคาโทดนะครับ ถ้าจะให้ไดโอดนี้นำกระแสได้ anode จะต้องต่อเข้ากับศักย์ไฟฟ้าที่สูงกว่า ก็คือไฟบวกนั่นเอง ฝั่งนี้ก็เป็นศักย์ไฟฟ้าที่ลบกว่าอย่างเงี้ยไดโอดจะนำกระแสได้ หลอดไฟ แอล อี ดี ก็เหมือนกัน แอล อี ดี ก็มีขั้ว anode กับคาโทด anode ก็จะเข้าฝักศักย์ไฟฟ้าที่สูงกว่า ฝั่งนี้ต่ำกว่าเพราะอยู่ใกล้ลบ แนวนี้เป็นแนวลบ ลบทั้งหมด เข้าเข้าสายสีดำนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนสายสี ดำ หรือสีใกล้เคียงกับดำ แล้วกระแสไฟจะวิ่งผ่านตามนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาตามเส้นนี้เข้า เข้าขา แอล อี ดี แล้วก็ ผ่านตัวต้านทาน ครบวงจร แล้วเราก็ ลองรันดู start simulate อ่าหลอดไฟติด โอเค หลอดไฟดับ หลอดไฟติด หลอดไฟดับ โอเคอ่ะลองลองกลับขั้วไดโอดดูสิ เราจะกลับขั้วไดโอด อ่ากลับขั้วไดโอดนะ start ปุ๊บ เปิด ไม่ติดเลยนะครับ นั่นคือ ไดโอดเขานำกระแสได้ทางเดียว นะครับ แล้วกลับขั้ว แอล อี ดี ด้วยจะเกิดอะไรขึ้น หลอด แอล อี ดี จะติดไหม ลองดูสิ นักศึกษาคิดว่ามันจะติดไหมเนี่ย มันจะติดไหมเนี่ย ไม่เฉลยดีกว่า แล้วให้ลองให้ลองเอง นะ เอาแค่นี้ก่อนนะ